สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วม โมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับ กราบที่กราบที่กราบสวยๆ กราบสวยๆ เออเออ กราบที่ เดินมา เอาหลวงตาจะไปแล้วหลวงตาจะไปแล้วกราบที่กราบที่กราบ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ตาไปแล้วไป ไปไปเดินไป ไม่เล่นไม่เล่นไม่เอา
ร้อนร้อนลูกร้อน
ลา
หกโมง
ฮะ
เพิ่งตีห้า
นะ
มีแต่จับหนู
โอ้ยใหญ่ใหญ่
ไม้ไม้มาซื้อนี่ไปตอง
สวัสดีค่ะ
อืมแอดมิน
บรรยากาศยามเช้านี้ก็มีหมอก เล็กน้อยนะคะ
เฮ้ยน้ำ
แอดมินน้อย เช้านี้พี่น้องใส่บาตรเสร็จ เมื่อคืนฝนมาอย่างแรงเลยครับตกหนักเหมือนฟ้ารั่ว ประมาณชั่วโมงหนึ่งดีใจนะฮะ ก็ทำให้ ถนนหนทางพื้นแผ่นดินท้องนาที่เหือดแห้งคลองมีน้ำแล้วนะฮะ <laughs> คลองมีน้ำฝนนะไม่ใช่น้ำคลองปล่อยมา น้ำฝนที่สะสมนะตกลงมาทำให้ ดูพี่น้องชาวไร่ชาวนา ตื่นตื่นมาก็พากันไปดูตามนานะครับว่า นามีน้ำหรือเปล่านะครับ นานี้ก็แห้ง พอตกมา เมื่อเมื่อวานซืนแอดมินก็ไปสูบน้ำคลองนี่แหละไปใส่ที่นาได้สองแปลงนะครับ ก็ ผนวกกับเมื่อคืน เมื่อคืนฝนตกก็ทำให้เย็นชื่นชุ่มฉ่ำ ตกหนักพอสมควรนะครับตกหนักเหมือนรั่วเลยสม่ำเสมอ แล้วก็ กลางคืนหลังจากหยุดตก <coughs> ก็มีโปรยปลายมาเมื่อคืน เป็นช่วงๆแต่โปรยปลายไม่ไม่หนักเหมือนตอน ตอนหัวค่ำ เกือบทำรายการไลฟ์สดไม่ได้เช่นกันนะครับพี่น้อง คิดว่าแต่ฝนตกแรงๆหนักๆกลัวอย่างเดียวคือไฟดับ ถ้าไฟดับก็ <laughs> หายไป หายไปเฉยๆนะครับ เช้านี้ พี่น้องได้ดูได้ชมคลิปใส่บาตรอย่าลืมนะฮะมาร่วมโมทนาสาธุสะสมบุญกุศลไปด้วยกันวันละเล็กวันละน้อยด้วยกันนะครับเช้านี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับอู้แอดมินน้อยมาแล้วค่ะ สวัสดีจ้า